แง่ของการพัฒนานักเทนนิสของไทย
ครับอย่างที่บอกนะว่าปีนี้เรามี Thailand Open อีกครั้งหนึ่งซึ่งจัดเร็วขึ้นนะครับ ก็จริงๆเป็นของปี 2025 แต่ว่าเราก็จัดในวันที่ 14 ถึง 22 กันยายนนี้นะฮะก็ จะเป็นแมตช์ระดับ 250 นะครับก็ ดีครับสำหรับนักเทนนิสไทยด้วยนะครับ ก็จะได้มีแรงบันดาลใจเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ สร้างโอกาสให้กับน้องๆนักเทนนิสที่ยัง เรียกว่ากำลังไล่ล่าอันดับโลกอยู่ ก็จะมีอยู่หลายคนนะมีน้องรวงข้าวลลนาธารฤดีนะครับ แล้วก็มีน้องไหม มัญชยาสว่างแก้วนะครับ แล้วก็ น้องแต้วทศพรนาคหล่อก็คือ 3 คนนี้เป็น 3 คนที่อยู่ใน gen ต่อไปก็คือน้องอายุ 20 20 21เนี่ยก็คือ ที่ผ่านมาทำผลงานได้ดี แล้วก็ สำคัญก็คือทัวร์นาเมนต์เนี้จะทำให้เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งแล้วก็เป็นตัวที่ทำให้เกิด ranking ได้เร็วนะครับ แล้วก็เรายังมองไปถึงโอลิมปิก ที่ LA 2028 ด้วย เพราะว่า ในความฝันของวงการนี้เนี่ยเราอยากมีนักเทนนิสไทยที่ไปเล่นในโอลิมปิกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไทยโอเพ่นก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่เป็นรายการสำคัญสำหรับน้องๆครับ
พูดถึงรายการที่แข่งขันที่บ้านเรามีเยอะๆที่จะพัฒนา
ครับ
การเป็นเทนนิสของคนบ้านเรา
ก็ถ้าย้อนกลับไปในสมัยที่ผมยังแข่งอยู่ก็รายการแข่งขันเทนนิสในระดับอาชีพเนี่ยมีน้อย แต่ก็เริ่มมีเรื่อยๆ เพราะว่าก็อย่าง ทัวร์นาเมนต์ที่มันเก็บคะแนนสะสมโลกเนี่ยเริ่มมาอยู่ในเมืองไทยเยอะขึ้น แล้วก็ทำให้เด็กไทยเริ่มมีอันดับโลกเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องออกไปแข่งต่างประเทศ ซึ่งพอออกไปแข่งต่างประเทศเนี่ยมันก็จะต้องมีหลาย ๆ เรื่องที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นสภาพอากาศหรือว่าการเดินทางที่ทำให้ มาตรฐานการเล่นอาจจะ drop ลงไหมหรือว่าจะต้องพัฒนาตรงไหนส่วนไหนให้มันดีขึ้นครับ
เชิญชวนแฟนๆเทนนิสติดตามรายการนี้
ครับก็ขอเชิญชวนแฟนๆกีฬานะครับ ซึ่ง Thailand Open มาจัดอีกครั้งหนึ่งนะครับที่อารีนาหัวหินนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนฮะไปชมที่สนามแล้วก็ไปเชียร์ให้กำลังใจนักเทนนิสไทยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่านักเทนนิสที่อันดับ top 30 ของโลกมาหลายคนเลยครับ สนุกแน่นอนครับที่หัวหินครับ